เพจดังแฉมดดำหนุ่มกรรชัยเคยร่วมเฟรม CEO Forex-3D เป็นอีกหนึ่งข่าวที่ประชาชนให้ความสนใจเป็นจำนวนมากเลยแหละครับสำหรับคดีแชร์ลูกโซ่ Forex-3D ซึ่งในคดีนี้มีผู้เสียหายมากกว่า 9,824 คน และมีการกู้ยืมเงินความเสียหายทั้งสิ้นกว่า 2,000 ล้านบาท ซึ่งในคดีนี้ถูกโยงถึงเหล่าดาราคนบันเทิงอย่างมากมาย จนทำให้กลายเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจอีกครั้งครับ กับเรื่องราวของนายอภิรักษ์ CEO Forex-3D แชร์ลูกโซ่ที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมาก เนื่องจากมีชื่อของดาราและคนดังเข้ามาเกี่ยวข้องหลายราย โดยล่าสุดวันที่ 18 กันยายน พุทธศักราช 2565 ทางเพจรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex-3D ก็ได้ออกมาเปิดเผยภาพสมัย 13 ปีก่อนครับ ที่ทางพิธีกรดังอย่างคุณมดดำคชาภาและคุณหนุ่มกรรชัย เคยสัมภาษณ์นายอภิรักษ์ในรายการบอก9เล่า10 พร้อมเผยว่าไม่น่าเชื่อว่าผ่านมา 13 ปี ไอเด็กหนุ่มอายุ 17 ตรงกลางในรูปจะกลายเป็น CEO แชร์ลูกโซ่ที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ไทย งานนี้เพจข่าวดังก็ได้แชร์โพสต์ของทางเพจรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex-3D พร้อมระบุว่าสมัยที่นายอภิรักษ์ได้ออกทีวีเพราะเป็นข่าวเรื่องทำศัลยกรรมบนใบหน้า 17 ครั้ง ก่อนจะเผยภาพแชทคุยกับพี่หนุ่มกรรชัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งทางพี่หนุ่มก็บอกครับว่าเดี๋ยวขอแอบไปหาย้อนดูก่อนมีหน้าหลักก่อนหน้านี้ทางคุณมดดำเคยบอกว่าพี่หนุ่มเนี่ยเคยสัมภาษณ์ งานนี้พี่หนุ่มเผยนะครับว่าสัมภาษณ์โจรก่อนเขาก่อนใครเลย ผู้มาก่อนการที่แท้ทรูนอกจากนี้ทางเพจข่าวดังยังเผยภาพในอดีตนะครับจาก IG ของนายอภิรักษ์สมัยเดินสายออกสื่อออกรายการช่วง 10 ปีก่อนพร้อมเล่าว่าเฮียหนุ่มส่งอันนี้มาภาพสมัยนายอภิรักษ์ตระเวนออกรายการทีวีเรื่องศัลยกรรม 17 หนออกหลายรายการมากเหมือนช่วงหนึ่งเขาอยากดันตัวเองเข้าสู่วงการบันเทิงแต่ไม่สำเร็จแล้วไปเปิดแชร์ลูกโซ่ดึงดารานักแสดงมาลงเงินกับเขาแทนซึ่งสำหรับคดีนี้ก็ดูท่าทีจะไม่จบไม่สิ้นลงง่ายๆแล้วล่ะครับเพราะล่าสุดก็ยังมีการออกมาเปิดโปงสำหรับบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับแชร์ลูกโซ่ดังกล่าว อย่างไรก็แล้วแต่ครับก็ต้องรอติดตามกันต่อไปว่าเรื่องราวนี้จะลงเอยยังไงมีใครอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้อีกหรือไม่ส่วนตอนนี้ก็ต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อที่จะสืบค้นหาข้อเท็จจริงต่อไปครับ
ลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ